ครับสวัสดีครับคนรักบอนไซสองหนึ่งห้านะครับช่อง YouTube ก็สวัสดีนะครับ ก็วันนี้ผมพามาให้ชม บอนไซมะพร้าวที่ว่าผมแกะสลักไว้นะแบบแกะสลักนะแบบที่ แกะเปลือกก็มีนะครับเดี๋ยวผมจะให้ชมนะก็ให้ชมแบบที่แกะก่อนนะ นี่ครับเต่า ก็ประมาณนี้นะเต่านะ เต่ามีอยู่สองแบบมีเต่าทะเลด้วยนะ นี่ครับ นี่เต่าทะเล ตัวนี้หอยนี่หอยนะครับนี่หอยหอยแครงนะแกะหอยแครง ก็ไม่ใช่ไม่ทาสีขาวนะก็เอาสีเปลือกก็แค่เคลือบสแลกนะครับเคลือบสแลกนะ ก็นี่แบบของบอกมีหลายแบบนะมีหลายแบบนะแต่นี่ให้ดูแค่บางส่วนนะ ให้ดูแค่บางส่วนถ้าใครสนใจจะอุดหนุน ถ้าใครสนใจอุดหนุนก็ไปสั่งในเพจได้นะไปสั่งในเพจบ้านป่าริมคลองบอนไซมะพร้าวนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับพามาชมแค่คร่าวๆก่อนนะครับ ครับก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับขอบคุณครับ